ว่า ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้า ประทับอยู่อารามไหนไม่แน่ เอ่อ ก็มีนักบวชนอกศาสนามาขอสนทนาด้วย สนทนาเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อย แล้วก็ นักบวชนั้นเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าด้วยนะ เพราะว่า ศาสนาเขา สาวกของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่หลงติดในลาภสักการะอะไรเลย ไปไหนมาไหนก็มีแต่กาน้ำ มีแต่ สบงจีวรนุ่งเท่านั้นเองมีแต่บาตรไม่ต้องมีอะไรต่ออะไร เขาก็พูดในเชิงว่าแต่พุทธสาวกในพระองค์รู้สึกว่าจะเห็นมากเหลือเกินเนาะ พอใจในอามิสบูชา คือลาภสักการะ ว่าคล่องอยู่เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป ปรากฏว่า เมื่อได้นักบวช นอกศาสนานั้นกลับไปแล้ว พระองค์ก็เรียกประชุมสงฆ์ว่านี่ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ ศาสนาอื่นลัทธิอื่นเขาทักท้วงว่าหมู่เรานี่ มักจะหลงแต่อามิสบูชาลาภสักการะบูชานั่นโน่นนี่ พระองค์ก็เลยได้ประกาศว่าเชิงวอนอ้อนวอนด้วย ในเชิงวอนด้วยว่าเธอทั้งหลายจงเห็นแต่ พุทธธรรมที่เราตรัสสอนตรัสประกาศมาเถอะ อย่าไปหลงไหลในอามิสมากนักเลย อย่าไปเกี่ยวข้องเลย มันอันตรายต่อพรหมจรรย์ มันอันตรายต่อพรหมจรรย์ ถ้าเกี่ยวข้อง มากด้วยอามิสนี่ ความเป็นอยู่เพื่อเจริญในศีล มันก็ยาก สมาธิหรือญาณปัญญา จะได้ รู้แจ้งเห็นจริงบรรลุธรรมขั้นสูงสุด มันคงจะยากลำบาก เพราะว่าภิกษุเหล่านั้นไม่ใช่พระอรหันต์นะ ที่ ที่ ที่พระองค์เรียกมาประชุมไม่ใช่พระอรหันต์ เป็นพระสามัญทั่วไป ผลปรากฏว่า เนี่ย จึงมีเรื่องราวในธรรมทายาทสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองหน้าที่ยี่สิบเอ็ดในคัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปนาสกะ ว่าพระองค์อ้อนวอนภิกษุสงฆ์ว่า เธอทั้งหลายอย่า หลงไหลในอามิส จง รับธรรมทายาท เอาธรรมะเป็นธรรมทายาท <coughs> มา ขูดเกลามาฝึกฝนอบรม <coughs> ระคายคออยู่หลายเกินวันนั้น ก็เลย <coughs> อ้าวโยม นั่งสมาธิสักสามนาทีสี่นาทีเรามาได้พักเสียงหน่อย งั้น มันจะลามไปอ่ะ กำหนด <coughs> หายใจให้สบายๆรู้ ว่าเราหายใจกำลังหายใจเข้า หายใจออกให้สบายๆทำใจเย็นๆรู้ สักครู่หนึ่ง <coughs>